สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในช่อง bulldog TV นะครับนะเช่นเดิมครับเราจะอยู่กับโลกสมบูรณ์มาจัดกันเลยดีกว่านะครับ ทุกคนเนี่ยรู้สึกหนาวสั่นเข้าไปถึงกระดูกพวกเขาไม่สามารถสร้างความแตกต่างระดับนี้ ได้ช่องว่างนั้นมากเกินไปตราบใดที่ราชามาตาลงมือจะไม่มีผู้ใดเป็นคู่ต่อสู้ของเขา ซือหาวไม่ได้ถอยกลับมาแต่ยังคงลงมืออยู่ด้านนอกอย่างสุดกำลังอย่างไรก็ตามร่างกายเขาอ่อนแอลงอย่างรวดเร็วแม้จะเป็นเช่นนั้นแต่เขาก็ยังไม่ลดละเขาโจมตีก็แสร่างกายอันหลานหวังว่าจะสังหารเขาก่อนที่ความเสียหาย จะมากไปกว่านี้ น่าเสียดายที่เขาไม่สามารถหยุดโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นได้ เป็นเพราะในเวลาที่คลื่น ของรัศมีอันทรงพลังหลายสาย ภูเขามาโจมตีที่เขา กองทัพจากต่างมิติลงมืออย่างโหดเหี้ยมโดยไม่ปล่อยโอกาสให้เขาสามารถขัดขวางเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ มือขนาดใหญ่ของซือถูเอื้อมมาหยุดฝีเท้าของซือหาวไว้ ไม่ต้องสงสัยแขนข้างนั้น ของซือถาวก็สึกก่อนอย่างรวดเร็ว จนกระดูกสีทองโผล่ออกมาอย่างไรก็ตามเขาไม่ลังเลจะจ่ายออกไปด้วยราคามหาศาล เพื่อซื้อเวลาให้กับอันหลาน นอกจากนี้ ยังมีราชโองการอีกหลายฉบับที่ต่อสู้เพื่อให้เป็นอิสระจากทะเลเลือดและพลังอำนาจละ ทำลายล้างของพวกมันก็มากมายมหาศาลเกินที่ใจจะทนไหว พวกมันกระโจนออกมาจากทะเลแห่งกฎเต่าเพื่อปราบปรามซือหาว สิ่งเหล่านี้เป็นกฎแห่งเต่าของจักรพรรดิผู้ไม่ดับสูญซึ่งมีอำนาจ อย่างที่ไม่มีใครเทียบได้พวกมันปราบปราม พ่วงด้วยกัน ไม่ว่าความสามารถระดับเทพซือหาวจะยอดเยี่ยมแค่ไหน เขาก็ยังถูกอ้อมล้อมและไม่สามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้สะดวก คลื่นพลังมากมายพยายามปิด ผนึกร่างกายเขา เขาไม่ทางโจมตีอันหลานได้ทัน ซือหาวส่งเสียงคำรามออกมาที่ด้านข้าง ของเขาสิ่งมีชีวิตที่มีเจดีย์9ชั้นลอยอยู่เหนือศีรษะก็ปะทุขึ้นด้วยพลังก่อนจะโจมตีเข้าใส่ซือถู ในเวลาเดียวกันอีกด้านหนึ่งสิ่งมีชีวิตที่มีหม้อโบราณ ขนาดยักษ์ลอยอยู่เหนือศีรษะก็โจมตีไปข้างหน้าอย่างรุนแรงหมายจะทำลายมือข้างนั้นของอันหลาน อย่างไรก็ตามราชโองการหลายฉบับได้ส่องประกายอย่างยอดเยี่ยมกระจายความสว่างที่ไม่มี สิ้นสุดซึ่งเทลงมาเหมือนฝนเป็นประกายและสุกใสปิดกั้น เส้นทางของพวกเขาไม่ให้สามารถก้าวเข้าไปข้างหน้าได้ สิ่งเหล่านี้เป็นยานวิเศษขั้นสูงสุดที่ถูกปลดปล่อยออกมาพร้อมกัน พวกเขาทุกคนพยายามอย่างเต็มที่เพื่อซื้อเวลาสำคัญให้กับอันหลาน สวรรค์และปัตตภีสั่นสะเทือนซือหาวพยายามฝืนตัวเอง อย่างเต็มที่เพื่อให้หลุดพ้นจากการปิดผนึก อย่างไรก็ตาม ความแข็งแกร่งของเขาลดลงเป็นอันมาก เขามีเจตจำนงอันแน่นแฟ้น แต่ขาดความแข็งแกร่ง เขาทำได้เพียงเฝ้าดูฝ่ามือของอันหลานพุ่งไปข้างหน้าโดยไม่มีอะไรสกัดกันได้ หางตาของซื่อหาวเบิกกว้าง โลหิตไหลออกมาด้วยความคับแค้น กำแพงเมืองจักรพรรดิพังทลายลง ควันและฝุ่น ละอองฟุ้งขึ้นไปบนท้องฟ้าเศษหินถล่มลงมาอย่างรุนแรง ฝ่ามือกระดูกขนาดยักษ์พุ่งเข้าไปในเมืองอย่างรวดเร็ว เมืองจักรพรรดิเริ่มลุกเป็นไฟท้องฟ้าเบื้องบน ปัตตภีเบื้องล่างถูกเปลวไฟเซียนแผดเผา จนกลายเป็นสีแดงฉานสิ่งเหล่านี้เป็นผล ของพลังเต่าอมตะระดับสูงสุด ที่ปกป้องเมืองโบราณแห่งนี้ นี่คือปราการด่านสุดท้ายที่ใช้ในการปกป้องสิ่งมีชีวิตในเมือง นอกจากนี้ สิ่งมีชีวิตที่ร่างกายและวิญญาณถูกระเบิดเป็นชิ้นๆในตอนแรก แล้วคนที่เหลือของเมืองก็ไม่ได้รับความเสียหายอะไร อย่างอะไรก็ตามค่าย กลอันยิ่งใหญ่นี้ได้รับความเสียหายแม้เพียงเล็กน้อย หากรัศมีพลังราชามาตาสามารถหลุดรอดออกไปทุกคนจะไม่มีโอกาสรอดอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามมือใหญ่กระดูกขาวนั้นไม่ได้ทุบไปที่ข้างหน้าต่อเพราะเวลาของมันกำลังจะหมดลงทะเลสีเลือดด้านหลัง และกระแสพลังแห่งการ ความโกลาหลกำลังกัดกินร่างกายจักรพรรดิผู้ไม่ดับสูญทั้งสอง อันหลานไม่มีเวลามากแล้ว มือใหญ่ของเขาเอื้อมไปบดขยี้ประตูเมืองก่อนจะพุ่งผ่านเมืองจักรพรรดิเข้าสู่ดินแดนอันยิ่งใหญ่ที่อยู่ด้านหลัง ฉากนี้ฝังแน่นอยู่ในจิตใจผู้บ่มเพาะทุกคน ที่นี่ตลอดไปแม้เวลาจะผ่านไปนาน อย่างไม่สิ้นสุดผู้ที่รอดชีวิตจะไม่มีวันลืมเรื่องนี้ นี่เป็นบาดแผลที่ยากจะรักษามันเป็นเงามืดที่ปกคลุมหัวใจของพวกเขาตลอดกาล มันเคลื่อนผ่านไปข้างหน้าบดขยี้กำแพงเมืองอื่นๆทำให้จักรวาลเกือบล่มสลายต้องเข้าใจว่าเมืองจักรพรรดินั้นสูงทัดเทียมท้องฟ้ากำแพงของมันยิ่งใหญ่ยื่นออกไปนอกโลก แต่ตอนนี้ต่อหน้า มือของอันหลานมันเหมือนกับเต้าหู้ก้อนหนึ่งเท่านั้น สิ่งเดียวที่ต้องดีใจคือ มือใหญ่ วิ่งผ่านท้องฟ้าโดยไม่ได้จัดการกับค่ายกลอมตะที่เปิดใช้งานด้านล่างมิฉะนั้นใครจะรู้ว่าจะมีคนตายมากเท่าไหร่ในเหตุการณ์ครั้งนี้ ในเมืองจ่าพัดผู้ฝึกฝนหลายคนคำรามออกมาเป็นเพราะหลังจากประตูเมืองเปิด น้ำระเบิดเนี่ยผู้บ่มเพาะอีกหมื่นกว่าคนก็เสียชีวิตไปพร้อมกันคราบเลือดของพวกเขายังคงกระจัดกระจายอยู่ตรงนั้น จักรพรรดิผู้ไม่ดับสูญยังคงแข็งแกร่ง อย่างน่าเหลือเชื่อ นะครับ ไม่มีผู้ใดเนี่ยสามารถต้านทานเขาได้ ในขณะนี้ทุกคนรู้สึกสิ้นหวังทุกอย่างดูเหมือนมืดมนไปหมดพวกเขาควรต่อสู้อย่างไรขณะนี้ทุกคนรู้สึกได้อย่างลึกซึ้งว่าซือหาวท้าทายสวรรค์มากแค่ไหนแม้แต่คนที่มีอำนาจพอๆกับอันหลานก็ถูกเขาไล่ล่าจนเกือบจะเอาชีวิต ได้โชคไม่ดีที่ซือหาวถูกหยุดโดยซือถูและคนอื่นๆ จักรพรรดิผู้ไม่ดับสูญนั้นไม่มีใครเทียบได้ในตอนนี้เขาใช้ออกได้เพียงมือข้างเดียวก็สามารถทำทุกอย่างได้ตามใจปรารถนา ตอนนี้เขาต้องการทำอะไรกันแน่ เขากำลังทำลายทุกชีวิตเข่นฆ่าทั้งหมดในอาณาจักรนี้หรือไม่ มือกระดูกเคลื่อนผ่านเมืองจักรพรรดิไปถึงท้องฟ้าเบื้องบน เกินกว่าจะเปรียบเทียบได้มันยังคง ขยายไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่อง หลังจากนั้นไม่นานมันก็มาถึงพื้นที่อันกว้างใหญ่ที่ไม่มีผู้คน อาศัย ข้ามภูเขายักษ์และแม่น้ำอันยิ่งใหญ่จำนวนนับไม่ถ้วนเข้าสู่ 3,000 แคว้น โดยตรงจากชายแดนรกร้างเรื่องนี้น่าตกใจแค่ไหน เราต้องเข้าใจว่าดินแดนประเภทนี้กว้างใหญ่มากกว่า หลายล้านลี้แต่ในที่สุดมือใหญ่นั้นก็พุ่งตรงผ่าน มาเขย่าสวรรค์เบื้องบนและปฐพีเบื้องล่างในวันนั้นทุกคนใน 3,000 แคว้น ต่างตื่นตะลึง รู้สึกเหมือนวัน พิพากษากำลังมาถึง สิ่งมีชีวิตทั้งหมดกำลังจะสั่นสะท้านเต็มไปด้วย ความกลัวและถูกคุกคามด้วยรัศมีทรงพลัง ขณะที่ทุกคนรับรู้ถึงความรู้สึกแบบนี้มือกระดูกสีทองนั้นยังคงอยู่ห่างไกลนั่นแสดงให้เห็นว่าพลังของเขา ยิ่งใหญ่เพียงใด 3,000 แคว้นทุกแคว้น เป็นดินแดนขยายออกไปหลายสิบล้านลี้ แม้กระทั่งถึงหลายร้อยล้านลี้ซึ่งมีขนาดใหญ่เกินกว่าจะเปรียบเทียบได้ เก้าสวรรค์10พิภพไม่ใช่ดวงดาวแต่เป็นทวีปกว้างใหญ่ที่ลอยอยู่ในอากาศเกิดขึ้นหลังจากโลกที่ยิ่งใหญ่ในอดีตถูกทำลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ตอนนี้ 3,000 แคว้น เกิดการสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงในเวลานี้มือกระดูกยื่นมือเข้ามา มันอยู่สูงขึ้นไปข้างบนดูเหมือนว่ามันกำลังจะลงมาจากอากาศมุ่งหน้าไปยังแคว้นใดแคว้นหนึ่ง นี่เป็นหายนะอย่างไม่ต้องสงสัยในแคว้นแห่งหนึ่งที่ ครอบคลุมพื้นที่หลายล้านลี้มันถูกมือข้างนั้นของอันหลานทำลายลงในพริบตา เพียงเพราะว่ามันขัดขวางเส้นทางของเขาสิ่งมีชีวิตนับไม่ถ้วนร้องโหยหวนด้วยความทุกข์ยากสิ่งมีชีวิตในแคว้นนี้ต่างกรีดร้องอย่างน่าสังเวช ตื่นตระหนกและหนีเอาชีวิตรอด แต่พวกเขาหนีไปได้อย่างไรนี่คือมือขนาดใหญ่ของจักรพรรดิไม่ดับสูญ มันผ่านสถานที่แห่งนี้เพียงแค่กลิ่นอายที่เปล่งออกมาตามธรรมชาติก็เพียงพอจะบดขยี้ทั้งแคว้นแล้ว ในท้ายที่สุด ดินแดนของแคว้นนี้ที่มีผู้คนนับพันล้านก็เสียชีวิตทันที โลหิตพวกเขากระจายทุกที่ เสียงร้องโหยหวนความโศกเศร้าเสียงร้อง และอื่นๆหยุดลงทันทีทั้งแคว้นที่ยิ่งใหญ่ล้วนจมหายไปในพริบตา ไม่มีผู้ใดรอดชีวิตอยู่แล้ว มันเป็นเรื่องน่าเศร้าที่ทำให้ทุกคนเต็มไปด้วยความสิ้นหวังเมื่อใดก็ตาม ที่มือกระดูกผ่านไปทุกชีวิตจะเหี่ยวแห้งตามไปด้วย มันปกคลุมท้องฟ้า ขนาดใหญ่หลายแสนลี้ เมื่อมันข้ามท้องฟ้าเช่นนี้ สิ่งมีชีวิตบนโลกใหญ่ก็จะถูกทำลายนี่คือราชามตะ ที่ยิ่งใหญ่อย่างหาที่เปรียบไม่ได้ แคว้นทั้งแคว้นถูกรบหายไปในพริบตา เมื่อ มือกระดูกขนาดใหญ่เคลื่อนไปทั่วท้องฟ้าและเดินหน้าต่อไป นี่เป็นฉากที่ทิ้งความสิ้นหวังไว้ด้านหลัง มีดวงดาวมากมายบนท้องฟ้าด้านบนพวกมันดูเล็กมากเมื่อเทียบกับมือกระดูกข้างนั้น เมื่อรัศมีพลังที่ไม่มีอะไรเทียบได้พุ่งผ่านมาทุกชีวิตก็แทบจะดับสูญไปอย่างรวดเร็ว มือกระดูกใหญ่ยักษ์ปรากฏขึ้นในแคว้นที่ยิ่งใหญ่อีกแห่งหนึ่ง มันปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าก่อนจะบดขยี้ลงมาอย่างรวดเร็ว รัศมีพลังที่ไม่ใครเทียบได้พุ่งเข้าสู่ แผ่นดินใหญ่แคว้นทั้งแคว้นถูกทำลายอีกครั้งสิ่งมีชีวิตจำนวนมากระเบิดกลายเป็นหมอกเลือดในทันที ฉากนี้ทำให้ทุกคนตกตะลึงวิญญาณของสิ่งมีชีวิตทุกตัวสั่นไหวไม่สามารถต้านทานได้ ในเวลานี้ แม้แต่สิ่งมีชีวิตในแคว้นอื่นก็ตกอยู่ในความหวาดกลัวรู้สึกราวกับว่า วันโลกาวินาศจะได้มาถึงแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ฝึกฝน บางคนใบหน้าพวกเขาซีดเซียวไร้สีเลือดเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แม้ว่าจะถูกแยกออกจากกัน ด้วยเทือกเขาที่ไม่มีที่สิ้นสุด นับล้าน ล้านลี้พวกเขาสัมผัสได้ถึงกลิ่น ของการทำลายล้าง มันเป็นแบบนี้ได้อย่างไรผู้ฝึกฝนบางคนร้องด้วยความปวดร้าว มันขมขื่นเกินไปพวกเขา ไม่สามารถหลบหนีได้เลย แม้ว่า พวกเขาจะขึ้นไปบนค่ายกลเคลื่อนย้ายแต่มันก็เป็นเพียงแค่สามารถส่งพวกเขาออกไปได้ไกลสุด ประมาณล้านลี้เท่านั้น ย่อมไม่สามารถ หลีกหนีภัยพิบัติพ้น เป็นเพราะมือกระดูกขนาดใหญ่ กวาดไปทั่วพื้นที่ครึ่งหนึ่งของแคว้น เมื่อใดก็ตามที่มันบินผ่านทุกสิ่งทุกอย่างจะแห้งเหี่ยวลงทันทีใครจะช่วยเราได้ผู้ฝึกฝนมากมายเกี่ยวร้องด้วยความสิ้นหวัง สำหรับพวกเขานี่เป็นภัยพิบัติที่ไม่สามารถต่อกรได้ สำหรับสิ่งมีชีวิตธรรมดา ทางเลือกของพวกเขามีเพียงรอความตายเท่านั้น เด็กสองสาม คนร้องไห้ออกมาพวกเขาเกี่ยวร้องด้วยความหวาดกลัวโดยไม่สามารถทำอะไรได้ มีเด็กหญิงตัวเล็กคนหนึ่งร่างกายสั่นสะท้านอยู่ในอ้อมกอดมารดาหลังจากนั้นไม่นาน ร่างกายนางและคนที่นางรักก็สูญสลายหายไป นี่คือหายนะโรคอยู่ในความสับสนวุ่นวายวันโลกาวินาศมาถึงแล้ว ฝ่ามือกระดูกอันหลานข้ามผ่านความว่างเปล่านับล้าน ล้านหลีผ่านห้าแคว้นใหญ่อย่างต่อเนื่องทำลายล้างเป็น สิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ไม่ทราบว่าสิ่งมีชีวิตจำนวนเท่าใด เสียชีวิตที่นี่ดินแดนโลหิตแผ่ขยายออกไปอย่างไม่สิ้นสุดเมื่อใดก็ตามที่มือกระดูกผ่านไปจะไม่มีสิ่งใดหลงเหลืออยู่สิ่งมีชีวิตทั้งหมด ร่างกายและวิญญาณจะระเบิดออกจากกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้และหายไปตลอดกาล เมื่อ ผ่านแคว้นใหญ่เก้า และแคว้นใหญ่ที่เก้ามันก็ปิดผนึกรัศมีพลังราชามาตายอย่างสิ้นเชิง ไม่ลงมือด้วยความบูมบามอีกต่อไปแล้ว แน่นอนว่ากลิ่นอายทำลายล้างของมันถูกปิดผนึกโดยสมบูรณ์ด้วยเจตนาบางอย่าง มันพุ่งผ่านแคว้นต่างๆเรื่อยๆโดยสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในแคว้นเหล่านั้นต่างหวาดกลัวแต่โชคดีพวกเขาไม่ได้เสียชีวิตลงอันหลานควบคุมพลังตัวเองเพราะมีความกังวลบางอย่าง หากพูดให้แน่ชัดคือเขากำลังหวาดกลัวบางสิ่งบางอย่างอยู่นั่นเอง ออกมาฝ่ามือกระดูกฟาดผ่านโดมท้องฟ้าปกคลุมดวงอาทิตย์และดวงจันทร์แม้ว่ามันจะกดดันอย่างหนักแต่ก็ไม่ได้นำมาซึ่งการทำลายล้างใดๆ แม้แต่ภูเขาและแม่น้ำก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงอีกต่อไป จักรพรรดิผู้ไม่ดับสูญจงใจรั้งและสมีพลังตัวเองไม่ให้ทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง นี่คือผู้เชี่ยวชาญที่ไม่ใครเทียบได้อย่างแท้จริง เมื่อรัศมีพลังของเขาถูกปลดปล่อยออกมาตามธรรมชาติโลกจะพังทลายลงอย่างรวดเร็วในที่สุด เขาก็มาถึงแคว้นหนึ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากไม่มีผู้ใดสามารถตั้งตัวได้ สำหรับจักรพรรดิผู้ไม่ดับสูญการข้ามระยะทางหลายล้านลี้ ไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างใดทุกสิ่งทุกอย่างจบลงอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลานี้กฎแห่งธรรมชาติกำลังกัดกินร่างกายของเขาอย่างรุนแรงเขาต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างให้จบลงในเวลาอันรวดเร็ว ไม่เช่นนั้นแม้เขาจะเป็นจักรพรรดิผู้ไม่ดับสูญแต่ปัญหาที่ตามมานั้นร้ายแรงจนเขาไม่สามารถ เอา ตัวรอดได้แคว้นบาปนั้นกว้างใหญ่ แต่มีประชากรเบาบางเป็นแคว้นโบราณที่แห้งแล้งมาก ในดินแดนนี้มีหลายสิบตระกูลที่ถูกเนรเทศมาใส่ที่นี่สายตาสิ่งมีชีวิตจากเผ่าพันธุ์อื่นมองดูพวกเขาด้วยความเหยียดหยามและไม่อนุญาตให้พวกเขาออกจากดินแดนแห่งนี้ ในหมู่พวกเขามีบางตระกูลเช่นตระกูลหินตระกูลไฟและอื่นๆที่เคยมีมือดีอันยิ่งใหญ่ คนเหล่านี้เผ่าเหล่านี้เป็นที่รู้จักกันในนามสายเลือดของคนบาปบรรพบุรุษของพวกเขา ถูกกล่าวหาว่าเป็นอาชญากรที่ทำเรื่องโหดร้ายไร้มนุษยธรรม สถานการณ์พวกเขาเลวร้ายอย่างมาก เช่นตระกูลหินผาถูกกำจัดไปแล้วอย่างน้อยที่สุดดินแดนของบรรพบุรุษตระกูลหินผาในแคว้นบาปกลายเป็นซากปรักหักพังโดยสิ้นเชิง โชคดีที่พวกเขายังคงเจริญรุ่งเรืองใน8ดินแดนที่ต่ำกว่าโดยทิ้งทายาทไว้ข้างหลังแผ่กิ่งก้านออกไป มิฉะนั้น หากตระกูลของพวกเขาถูกกำจัดนั้นจะเป็นความเสียหายอย่างยิ่ง ของบรรพบุรุษตระกูลนี้อย่างแน่นอน ไม่มีใครคาดคิดว่ามือกระดูกที่น่ากลัวอันหลานจะปรารถนาต่อดินแดนอันแห้งแล้งแห่งนี้ เขามาที่นี่ทำไมเขากำลังมองหาอะไร ไม่มีใครรู้แคว้นบาปเสียงอันเยือกเย็นน่าสยดสยองดังขึ้นเหนือยอดโดมท้องฟ้าสั่นสะเทือนภูเขาและแม่น้ำนับล้านล้านหลี เจตจำนงอันสูงส่งของหลานนั้นน่ากลัวเกินไปมันเป็นเพียงประโยคเดียวแต่ดังก้องไปทั่วสวรรค์และปฐพี ทำให้ทุกสิ่งสั่นสะท้านเป็นการตอบสนอง ราชามาตาเหล่านี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่ทำให้อดีตปัจจุบันตกตะลึงนี่ไม่ใช่การสรรเสริญที่ทุกคนกล่าวขึ้นเลยรอยแต่พวกเขามีพลังประเภทนั้นอย่างแท้จริง ยุคสมัยอันรุ่งโรจน์ของราชาแห่งดินแดนลุกร้างมันผ่านมานานเกินไปแล้ว บางทีอาจจะอยู่ในมือของลูกหลานของราชาเหล่านั้น เจตจำนงอันศักดิ์สิทธิ์ของหลานจะกระเพื่อมออกมาดังก้องเหนือท้องฟ้า ยุคของราชาดินแดนรกร้างที่เขาพูดถึงนั้นคือยุคที่รุ่งโรจน์ที่สุดของเก้าสวรรค์สิบพิภพซึ่งมันผ่านมายาวนานมากเมื่อเทียบกับยุคที่จักรพรรดิล่วงหล่น น่าเสียดายที่หลังจากเวลาผ่านไปไม่รู้จบกลุ่มเหล่านั้นล่มสลายตายจากไปทีละคนตระกูลหินตระกูลหงไฟและอื่นทั้งหมดกลายเป็นทายาทสายเลือดบาปและถูกเนรเทศมาที่นี่อันหลานมาเพื่อพวกเขานั่นเองเขาสงสัยว่ามีบางสิ่งถูกฝังอยู่ในโลกอันยิ่งใหญ่นี้ ต้องพบมันเท่านั้นถึงจะนับว่าความพยายามหลายล้านปีของพวกเราไม่ได้เสียไปเปล่าๆถึงแม้นี่จะเป็นเพียงเบาะแสก็ตาม นี่คือสิ่งที่หลานกล่าวออกมาเห็นได้ชัดว่าสิ่งที่เขากำลังมองหาอยู่ที่นี่ ไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการอย่างแท้จริงแต่เป็นเงื่อนงำบางอย่างเท่านั้น ในความเป็นจริง เรื่องนี้มันก็สมเหตุสมผลอย่างยิ่งเป็นเพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาอีกฝ่ายต่อสู้ค้นหาบางสิ่งมาโดยตลอดแต่ก็ไม่ได้อะไรเลยพวกเขาเพียงรู้ว่ามันอยู่ในเก้าสวรรค์สิบพิภพอันกว้างใหญ่ แล้วของสิ่งนี้จะหาออกไปได้ง่ายๆได้อย่างไร ต้องเข้าใจว่าในตอนที่พวกเขาได้รับชัยชนะและกวาดล้างโลกทั้งใบ พวกเขายังไม่ได้รับสิ่งที่พวกเขากำลังมองหาหลังจากเวลาผ่านไปไม่รู้จบตอนนี้พวกเขาได้รับเบาะแสบางอย่าง นั่นจึงเป็นเหตุผลที่พวกเขายกกองทัพขนาดใหญ่ข้ามไม่ครั้ง มือกระดูกขาวที่ยิ่งใหญ่ตกลงมามัน เพิ่มขนาดใหญ่ขึ้นจนสามารถครอบคลุมแคว้นบาปได้ทั้งหมดเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้คืออะไร บนพื้นดินระหว่างภูเขาแม่น้ำสิ่งมีชีวิตต่างๆอาศัยอยู่ภายในล้วนเต็มไปด้วยความหวาดกลัวตอนนี้ เสียงร้องเตือนดังขึ้นในทุกทิศทางทุก ของทุกแคว้นบาปและเสียงเกี่ยวร้องก็ดังออกต่อเนื่องหลังจากที่มีมือกระดูกเคลื่อนลงมาโลกก็ถูกปกคลุมเป็นฉากที่น่ากลัวเกินไป ทุกคนพบว่ามันยากที่จะปกป้องตัวเองพวกเขาถูก ล้อมรอบไปด้วยแรงกดดันมหาศาลไม่สามารถต้านทานได้เลย อย่างไรก็ตามมือกระดูกนี้ไม่ได้ปลดปล่อยกลิ่นอายอันทรงพลังของราชามาตาออกมาเพราะอันหลานกลัวว่าเขาจะเผลอทำลายเบาะแสชิ้นสุดท้ายไป จากนั้นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ภายในก็สงบลง แต่ถึงกระนั้นพวกเขาก็นอนสั่นสะท้านอยู่ที่พื้นในความหวาดกลัวแต่สุดท้ายฉากที่น่ากลัวยังคงปรากฏออกมาทำให้ทุกคนสับสนและเต็มไปด้วยความงุนงง หลังจากที่มือกระดูกขาวตกลงมันก็คว้าแคว้นบาปทั้งหมดขึ้นมาจากพื้นดิน และบังคับให้มันแยกออกจาก 3,000 แคว้นก่อนที่มือข้างนั้นจะถอนตัวกลับหลังอย่างรวดเร็ว มือขนาดใหญ่ปกคลุมพื้นที่นับล้านล้านลี้ รอบๆดินแดนรกร้างอันกว้างใหญ่แห่งนี้นำมาซึ่ง ดึงดูดขึ้นสู่ท้องฟ้าเบื้องบนอย่างรุนแรงจากนั้นมือกระดูกก็เริ่มขยายถอยหลัง โดยไม่มีความลังเลแม้แต่น้อยมันฉีกผ่านความว่างเปล่ามุ่งหน้าไปยังภูมิภาคที่ไม่มีผู้อาศัย อยู่และจากนั้นชายแดนที่รกร้างว่างเปล่าของเมืองจักรพรรดิก็ปรากฏออกมา มันดุร้ายกระทันหันเกินไปในระหว่างขั้นตอนนี้ฝ่ามือกระดูกเพิ่มความเร็วขึ้นอย่างถึงที่สุดเป็นเพราะมันเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วทะเลสีแดงของสวรรค์อเวจีกำลังเดือดและจะหลอมละลายร่างกายอันหลานให้ดับสูญแม้เขาจะเป็นถึงราชามาตาแต่นี่ก็ไม่ใช่สิ่งที่เขาสามารถต้านทานได้ง่ายๆในความเป็นจริงทุกอย่างเกิดขึ้นในช่วงเวลาเพียงไม่กี่ลมหายใจเท่านั้น ตั้งแต่เวลาที่มือใหญ่ ไปถึง 3,000 แคว้นจนถึงตอนที่มันกลับมาที่เมืองจักรพรรดิมันก็เกิด ขึ้นเพียงพริบตาเดียวเท่านั้นเรื่องที่น่าตกใจขนาดนี้ทำให้ผู้คน รู้สึกอับจนปัญญาอยู่บ้างนั่นคือใน เมืองจักรพรรดิผู้ฝึกฝนของทุกเผ่าพันธุ์ต่างตกตะลึงมือกระดูกทะลุผ่านเมืองจักรพรรดิมุ่งหน้าไปยัง 3,000 แคว้นความปรารถนาเขาคือยึดดินแดนนั้นกว้างใหญ่นี้หรอกหรือ แย่แล้วอย่าบอกนะว่าเขาพบสิ่งที่เขากำลังตามหา ในเมืองจักรพรรดิใบหน้าบุคคลสำคัญบางคนกลายเป็นสีขาวซีดสิ่งมีชีวิตระดับสูงสุด9 สวรรค์ 10 พิภพล้วนเชื่อว่าการที่ศัตรูต่างมิติยกทัพเข้ามารุกรานดินแดนพวกเขาก็เพราะฝ่ายตรงข้ามต้องการอะไรบางอย่าง มาตลอดเพียงแต่ว่า พวกเขาไม่ทราบว่าสิ่งนั้นคืออะไรกันแน่ ตอนนี้ อันหลานคว้ามันมาได้แล้วใช่หรือไม่ไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะหลังจากสิ้นสุดสงครามเซียนโบราณครั้งสุดท้ายพวกเขาก็เข้าครอบครองดินแดนของเรายาวนานกว่าหมื่นปีในเวลาเพียงแค่ไม่กี่ลมหายใจมันจะเป็นไปได้ มันจะเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะค้นพบสิ่งนั้นผู้สูงสุดคนหนึ่งวิเคราะห์ออกมาอย่างไรก็ตามทุกคนยังคงหวาดกลัว ความแข็งแกร่งของราชามาตานั้นน่ากลัวเกินไปเขาใช้มือเพียงข้างเดียว ในการทะลวงการป้องกันอันยิ่งใหญ่ของเมืองจักรพรรดิพร้อมกับคว้าแคว้นหนึ่งของเก้าสวรรค์กลับมาด้วย สิ่งนี้น่ากลัวแค่ไหน มันเป็นแคว้นไหนกันแน่ทุกคนพยายามระบุมันแคว้นบาปลูกหลานคนบาปอาศัยอยู่ที่แคว้นนั้นใครบางคนที่มีดวงตาแหลมคมจำได้อย่างรวดเร็ว อันหลานไม่หยุดเขาดึงแขนออกมาจากช่องแตกของประตูเมือง จักรพรรดิตอนนี้ มือข้างนั้นของเขากำแคว้นบาปไว้ ได้หดเล็กลงไม่ได้มีขนาดใหญ่เหมือนตอนแรกแล้ว ในตอนนี้เขาไม่สนใจจะโจมตีสิ่งมีชีวิตจากเมืองจักรพรรดิอีกแล้วสิ่งที่เขาต้องการคือรีบกลับสู่อาณาจักรของตัวเองให้เร็วสุด ผู้คนที่อาศัยอยู่ในแคว้นบาปต่างเกียร้องออกมาด้วยความหวาดกลัวพวกเขาต้องการหลบหนีออกจากสถานที่แห่งนี้ให้ได้ อันหลานไม่ได้สังหารใครในดินแดนแห่งนี้แม้แต่คนเดียวทุกชีวิตที่อาศัยอยู่ในแดนมีความสำคัญต่อเขาอย่างยิ่ง บางทีใครคนหนึ่งในนั้นอาจเป็นคนที่กุมความลับสำคัญในเรื่องที่เขาต้องการอยู่ การกระทำของเขาทำให้ทุกคนตกใจ มือถูกดึงกลับมา กลับออกไปนอกเมืองจักรพรรดิเข้าสู่ทะเลทรายอันกว้างใหญ่ อย่างรวดเร็วเสือหาวที่อาบไปด้วยโลหิตของศัตรูและตัวเองหันกลับไปเห็นฉากนี้ในตอนนี้แม้แต่พลังของเขาจะลดลงมากแต่ราชามาตาทั้งสองก็ไม่ได้อยู่ในสภาพที่ดีที่สุดดังนั้นหากการต่อสู้ กันจริงๆก็ไม่ทราบว่าเป็นผู้ใดกันแน่ที่ต้องตาย ด้วยเหตุนี้ดวงตาของซื่อหาวจึงเฉียบคมมากเพียงมองผ่านครั้งเดียวเขาสามารถทราบได้ว่านี่คือแคว้นบาปที่เขาเคยอาศัยอยู่ ดวงตาซื่อหาวกลายเป็นสีแดงฉานทันทีก่อนจะส่งเสียงคำรามออกมา เส้นผมสีดำเขายุ่งเหยิงไป ทางด้านหลังเขามองไปที่อันหลานและโจมตีออกไปโดยไม่สนใจชีวิตตนเอง ผู้เชี่ยวชาญยิ่งใหญ่ 2-3 คนสอดประสานการโจมตีของเขาอย่างรวดเร็วอันหลานมอบชีวิตเจ้ามาซื้อหาวคำรามออกได้เสียงของเขา ดังกึกก้องสั่นสะเทือนทั้งดินแดนรกร้าง นี่เป็นความพยายามหลายล้านปีของพวกเขาจึงไม่ทางที่จะพัดผู้ไม่ดับสูญทั้งสองจะยอมให้เกิดความเสี่ยงแม้แต่น้อยซือถูใช้ร่างกายตัวเองเพื่อปกป้องมือข้างนั้นของอันหลานแม้จะแสดงญาณวิเศษอันไม่สิ้นสุดของเขาออกมาแต่ท้ายสุดเขาก็ไม่สามารถต้านทานผู้เชี่ยวชาญนั้นยิ่งใหญ่ทั้งสามคนพร้อมกันได้ ซือหาวถือกระบี่เซียนครึ่งท่อน ของเขาพุ่งเข้าหามือข้างนั้นของอันหลานเขาต้องการจะทำลาย มันลงก่อนที่มันจะข้ามสวรรค์อเวจีไปเสียงดังกึกก้องสะท้านทั้งทะเลทรายกว้างใหญ่นิ้วนาง ของอันหลานถูกตัด ร่วงลงมากระแทกกับผืน ส่งผลให้แผ่นดินสั่นสะเทือนคล้ายจะแตกออก ฉากนี้ทำให้ทุกคนเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและตกตะลึงอย่างถึงที่สุด วางมันลงสือหาวคำรามออกกระบี่ในมือเขาฟันไปอีกครั้งในเวลาเดียวกันผู้เชี่ยวชาญที่มีหม้อเซียนได้ลงมือโจมตีซือถูอย่างสุดกำลังส่วนผู้เชี่ยวชาญอีกคนถือเจดีย์มุ่งหน้าเข้าหาราชโองการ5ฉบับนั้น ซือหาวโจมตีออกไปอย่างบ้าคลั่งโดยไม่สนใจผลที่จะตามมากระบี่ในมือเขาฉีกท้องฟ้าออกไปสองส่วนมันฟาดฟันเข้าหาอันหลานด้วยพลังที่ไม่มีที่สิ้นสุด ประกายไฟบินไปทุกทิศทาง มือข้างนั้นของอันหลานถูกฟันออกครึ่งหนึ่ง ตรงๆสิ่งที่น่ากลัวแค่ไหน ในระหว่างกระบวนการนี้อันหลานได้ต่อสู้กับทะเลเวจีไปพร้อมๆกับทำให้เขาได้รับบาดเจ็บหนักแทบไม่สามารถรักษาชีวิตไว้ได้ อันหลานระเบิดพลังอีกครั้งเขาดึงแคว้นที่อยู่ในมือกลับหลังข้ามสวรรค์อเวจีอย่างรวดเร็วโดยไม่มีความลังเลแม้แต่น้อยระหว่างกระบวนการนี้กระบี่ในมือซือหาว ยังคงฟาดฟันเข้าใส่มือข้างนั้นของอันหลานไม่หยุด แต่น่าเสียดายพลังเขาลดลงไปมากแล้วทำให้เขาไม่สามารถสร้างความเสียหายมากพอ จะให้อันหลานเนี่ยปล่อยมือ ในทันใดนั้นซือหาวเห็นสีแดงเข้มที่ขยายออกไป นั่นก็คือป่าของต้นหม่อนไฟที่กว้าง ใหญ่ซึ่งตั้งอยู่ที่มุมหนึ่งของแคว้นบาปต้นไม้ ทั้งต้นเป็นสีแดงเผิงกลีบดอกไม้ร่วงโรยแดงฉานคล้ายกับโลหิต เขาเห็นหญิงสาวคนหนึ่งยืนพิงต้นไม้ มองเขาจากระยะไกลด้วยสายตาที่เปี่ยมด้วยความเป็นห่วง อันหลานวางมันลงเดี๋ยวนี้ซือหาวคำรามเขาบ้าไปแล้วเขาเผาผลาญพลังโลหิตหยดนั้น ทั้งหมดเพื่อใช้การโจมตีเพียงครั้งเดียว หอกโล่และอาวุธของซือถูรวมทั้งราชโองการทั้ง5ฉบับได้ปลดปล่อยยานวิเศษประจำตัวจากพัดผู้ไม่ดับสูญทั้ง7เพื่อปกป้องมือที่เหลืออยู่เพียงข้างหนึ่งนับเหลืออยู่เพียงครึ่งเดียวของอันหลาน มือกระดูกที่คว้าแคว้นบาปของอันหลานสามารถถอนออกจากสวรรค์อเวจีได้สำเร็จเสียงคำรามอย่างโกรธเกรี้ยวซือหาวดังขึ้นทั่วสวรรค์เขาไล่ตามมันไปอย่างบ้าคลั่ง อย่างไรก็ตามพลังโลหิตหยดนั้นได้หมดลงแล้ว มันเป็นไป ไม่ได้ที่เขาจะข้ามสวรรค์อเวจีไปด้วยพลังตนเองกลับมาซือหาวคำรามออกมาเขายื่นมือออกไปเพื่อต้องการคว้าบางสิ่งแต่ทุกอย่างสายเกินไปแล้วในท้องฟ้าเบื้องบนยังมีกีบ หม่อนสีแดงร่วงหล่นลงมาคล้ายกับสายฝนสีแดงต้นหม่อนไฟร่วงโรยแล้ว โอเคครับเจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าแล้วกันนะครับก็เนื้อหาประมาณนี้เนาะ